สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กกล้วยน้ำว้าครีมชีสนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกัน เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook เพจ Krua Maenai นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำครีมชีส 80 กรัมค่ะ ใส่ลงในถ้วยของเราเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง 20 กรัมนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆอาจจะปล่อยครีมชีสเขาให้นิ่มก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยเขายังแข็งอยู่เนาะ เอ๋เพิ่งนำเขาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ ให้ครีมชีสเขาอ่อนตัวแบบนี้เลย หลังจากนั้นเติมไข่แดงลงไป 1 ฟองค่ะ เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่แป้งเค้กลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของตัวเค้กนะคะ เราใช้กล้วยน้ำว้านะคะ 190 กรัมค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมก็ได้นะคะ พอดีที่บ้านช่วงนี้กล้วยน้ำว้าเยอะมากๆเลย เราก็เลยเอามาทำเค้กนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านด้วยถามมาว่าใช้กล้วยน้ำว้าได้ไหมทำเค้กกล้วยหอมนะคะ จริงๆแล้วใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่ากลิ่นเขาจะไม่เท่ากล้วยหอมเนาะ ค่ะ เราก็บดจนละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่นมสดนะคะ 40 มิลลิลิตรค่ะ เป็นนมสดรสจืดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ นมโรงเรียนก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี 60 กรัมค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ เกลือเศษ 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อขนมเนี่ย นุ่มแล้วก็ฟูมากๆ เราไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยนะคะ แค่คนๆให้เข้ากันแค่นี้เอง ตามด้วยน้ำมันดอกทานตะวัน 30 กรัมค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วพักไว้สักครู่ค่ะ มาดูในส่วนของแป้ง เราใช้แป้งเค้ก 100 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา และเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างสักนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ร่อนส่วนผสมของแป้งใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ เราก็ร่อนเพื่อให้แป้งเขาละเอียดมากขึ้นฟูเบามากขึ้นนะคะ แล้วก็เอาสิ่งสกปรกออกไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พยายามอย่าคนให้นานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเค้กของเราจะเหนียวเนาะ ค่ะ เราก็คนให้แป้งเขาไม่เป็นเม็ดสีขาวๆค่ะ ค่ะ คนจนแป้งกับส่วนผสมอื่นๆเขาเข้ากันดีเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์เราก็กุกระดาษไขให้เรียบร้อยเนาะ ถ้าเพื่อนๆใช้พิมพ์ปอนด์นะคะ สูตรนี้จะได้พิมพ์ 1 ปอนด์ค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้ค่ะ จริงๆเอก็จะใส่เป็นถ้วยคัพเค้กเนาะ แต่ว่าพอดีถ้วยหมดค่ะวันนี้ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักครีมชีสที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปค่ะ สำหรับอัตราส่วนของครีมชีส ถ้าใครไม่ชอบทานครีมชีสเนี่ยสามารถลดปริมาณลงได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ เนี่ยแหละค่ะ หมุนวนตามภาพเลยค่ะ เพื่อให้ครีมชีสแล้วก็เนื้อเค้กของเราเขาเข้ากันได้ดีนะคะค่ะ หลังจากนั้นเรานำเข้าเตาอบค่ะ อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ประมาณ 40 นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านนะคะ เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันเนาะ บางบ้านอาจจะต้องอบนานกว่านี้ บางบ้านอาจจะต้องปรับเวลานะคะ ค่ะ ก็อบเสร็จแล้วก็ได้เนื้อเค้กตามภาพเลยค่ะ ก็จะได้เค้กกล้วยน้ำว้าครีมชีสแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูตามคำขอค่ะ วันนี้มาทำให้ดูแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยเนาะ ทำง่ายแค่คนให้เข้ากันแค่นั้นเองนะคะ ใครที่ชอบกลิ่นหอมมากๆ ก็ปรับกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยหอมแทนนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ